ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนสวยของเรานะคะเพิ่งลงมาจากห้องเลยเนาะทำการเติมไขมันหน้าเด็กมาใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะเจ็บไหม
ใช่ ไม่เจ็บค่ะ
ชอบไหม
ชอบ
ตอน ที่
baby face เลย
baby face เลยใช่ไหมคะหน้าอิ่มมากๆเลยแล้วก็ตอนที่คุณหมออะค่ะให้คำปรึกษานะคะว่าจะต้องเติมจุดไหนจุดไหนบ้างยังไงอย่างเงี้ยเต็ง
ค่ะ ค่ะ หมอน่ารัก <laughs> กันเองมาก
เป็นไงบ้าง กันเองมากใช่ไหมคะชอบเลยใช่ไหม
ค่ะเพื่อนสาวเลย
แล้วก็ระหว่างตอนทำเสร็จไปรอบแรกอะค่ะคุณหมอให้ดูด้วยใช่ไหมคะว่าอยากจะปรับแก้ตรงไหนไหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
แล้วก็ตัวเองบอกคุณหมอว่ายังไงนะให้เติมตรงไหนบ้าง
เติมก็คือแบบเอากระจกมาแล้วก็แบบอยากได้ตรงไหนก็ชี้ได้เลยค่ะแล้วหมอเขาแนะนำ
บอกคุณหมอได้เลย น่ารักมากเลยถูกใจเลยใช่ไหม
ใช่แล้วแต่เราจะชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือถูกใจเลยใช่ไหมคะโอ้ตอนที่มา
ถูกใจ
ครั้งแรกเลยอะค่ะ
ค่ะ
หน้าแห้งมากเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่มีไขมันเลยเนาะ
หน้ามีแต่กระดูก
คือแก้มตอบหน้าผากแบนไปเลยแต่ตอนนี้คือแบบสวยแล้ว
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ปังไม่ไหว
สิบแปดสิบแปดบวก <laughs> สิบแปด
ปังไม่ไหวเนี่ยสวยจริงๆนี่ดูด้านข้างนะคะนี่
สิบแปดขวบอีกรอบ
เตงเดินทางมาจากที่ไหนนะคะ
เชียงใหม่ค่ะ
มาไกลมากๆเลยทำไมถึงตั่ดสินใจมาทำกับเราที่นี่เอ่ย
ใช อืมรีวิวแน่นเพื่อนแนะนำมาแบบสวยเพื่อนไปทำมาคือสวยก็เลยมา
เพื่อนมาทำกับเราแล้วใช่ไหม
ใช่
เลิศมากเลย
ราคาแบบว่าสบายกระเป๋ามาก <laughs> ใช่
น่ารักกรุบกรุบ ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่กุ้งขออนุญาตตามผลเนาะหลังจากที่ไขมันเข้าที่ดีแล้วนะคะหายบวมกว่านี้แล้วนะคะสวยแน่นอนขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ